ดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอนะคะ ในวิชาแรกคือเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 11 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดูแลรักษาเครื่องมือช่างนะคะ นักเรียน เครื่องมือช่างนะคะเราต้องตรวจสภาพเครื่องมือก่อนใช้นะคะ เพราะถ้าเครื่องมือช่างเกิดการชำรุดนะคะ อาจเป็นอันตรายแก่คนที่ใช้งานนะคะ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จนะคะ นักเรียนเราก็ต้องควรดูแลรักษาทำความสะอาด และเก็บให้เข้าที่ทุกครั้งนะคะให้นักเรียนดูโจทย์นะคะ ให้นักเรียนสนทนาเกี่ยวกับการดูแลเครื่องมือช่างนะคะ เพื่อความปลอดภัยเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนาะว่าเมื่อใช้แล้วเราก็ต้องมีการเก็บให้เข้าที่นะคะ แล้วก็มีการตรวจนะคะ ตรวจสอบเครื่องมือก่อนนำไปใช้นะคะ ให้นักเรียนคัดตามรอยนะคะ เก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบ อันนี้ให้นักเรียนเขียนตามรอยนี้นะคะ โจทย์ต่อไปเขาบอกว่าสนทนาจากภาพและสังเกตภาพที่1และภาพที่2แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกัน7ตำแหน่งลงในภาพที่2ครูปอจะทำด้วยกันเป็นตัวอย่างนะคะ ภาพที่1นะคะ ภาพที่2นักเรียนคิดว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างคะ ครูปอเจอแล้วค่ะ อันนี้เนาะที่แขวนเครื่องมือช่าง ภาพที่1ไม่มีก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไปอะไรอีกลูกที่มันมีความแตกต่าง เลื่อยนะคะ อันนี้ด้ามของมัน อันนี้สีส้ม อันนี้ด้ามของมันสีเขียว มีความแตกต่างกันนะคะ อีก5จุดนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชา คัดไทยนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอในวิชาที่2นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือคัดไทยหัวกลมนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาคัดตามรอยปะนะคะ และระบายสีให้นักเรียนมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูก่อนค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 34 นะคะ คำแรกนะคะ อ่อนโยน อ่อนโยน เมตตา เมตตา เดี๋ยวเราไปต่อกันในหน้า 35 นะคะ ขอโทษ ขอโทษ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วต่อเราไปต่อกันที่หน้า 36 หน้าสุดท้ายของเล่มนี้เลยนะคะ ซ่อมแซม ซ่อมแซม ประหยัด ประหยัด เมื่ออ่านกันเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนคัดตามรอยประทั้ง 3 หน้านะคะ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ นักเรียน เดี๋ยวนักเรียนไปเจอกันในวิชาหัดอ่านให้แม่ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านให้แม่ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 7 เลยค่ะลูก เราจะไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะลูก ลุง ลุง มุ้ง มุ้ง ยุงชุม ยุงชุม กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง ผ้าถุง ผ้าถุง หุงข้าว หุงข้าว คำต่อไปลูก แมงมุม แมงมุม กระดุม กระดุม ขุดหลุม ขุดหลุม ตุ่มน้ำ ตุ่มน้ำเปิดไปอีกหน้าหนึ่งลูกหน้า 8 เลยค่ะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น กุนเชียง กุนเชียง กลิ่นฉุน กลิ่นฉุน ม้าหมุน ม้าหมุน ข้างล่างนะคะลูก ตุ๊กตุ๊กวิ่งไป เสียงดัง ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กวิ่งมา เสียงดัง ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กวิ่งไป วิ่งมา เสียงดัง ตุ๊กตุ๊ก ให้เด็กๆไปฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ จะได้อ่านเก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้คุณครูลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ